น้องแพรคะนี่คือเมนูอะไรจ๊ะ
อันนี้คือตำถาด
ตำ ตำปู
วันนี้ตำถาด
ปลาร้า
ปลาร้า
มีอะไรมั่งอะเครื่องปรุงเนี่ยตำถาด
โอ้โห
ให้น้องน้อง present เลย
หมุนอุ้ยยุ่ยหมดแล้วค่ะ หมุนอุ้ยยุ่ยหมดแล้ว
หมุนอุ้ยยุ่ยเลย
มีเดี๋ยวนะ
เป็นทะเล
ทำไมมันอายุอาญะอย่างเงี้ยน้อง
มีกุ้งสดค่ะ
เนี่ยมีกุ้งสดนะครับ
มันหมดแล้ว
ไข่ต้ม
ที่จริงมีปูด้วยนะ แต่เราไม่เอา
มีไข่ต้มมีไข่เค็มมีหอย
โอ้ โอ้น่ากินมาก
มี หมูยอค่ะ
สีดำๆนี่ไม่ใช่ว่าเกิดจากน้ำปลาร้านะแต่มันมามาจาก
นี่ค่ะ
เอ่อเม็ดอะไรนะเนี่ย
ปลาร้าสูตรสูตรของเขา
มะกอกค่ะ
กอขาโอ้ยนี่เยี่ยม
จริงๆปกติต้องมีปูม้าด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่เอา
นี่คะ น้องแพรรีวิวน้องแพรรีวิวนะคะเนี่ย
แต่ว่าเราไม่เอาเราไม่เอาปูม้าค่ะเพราะว่าเราขี้เกียจแกะ
โอ้
อันนี้มาจากอีสานนะจ๊ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะสองแม่ลูก
มาจากยโสนะนะ
อร่อยมาก
แซ่บ
ฮะ
ค่ะ
แซ่บมากโดยเฉพาะเนี่ย ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกตัวนี้จะทำมาจากเนื้อ
ลาบ ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุก
เพียวๆเลยแล้วก็เอาย่างหรือ
กรอบเขาย่างเขาย่าง
ทอด น่าจะเป็นย่างนะ
ย่างแบบกรอบๆแล้วเขาก็ลาบ
ที่นี่ ผักฟรีจ้า
เทคนิคเทคนิค หยิบเอาเองค่ะผัก
ผักนี้หยิบเอาเองนะกินอะไรก็หยิบเอาเองนะ
หยิบเอาเอง
โอ้โหนี่ซุปเปอร์ตีนไก่
ได้กินอาหารอีสานสะใจ
นี่นะคะ
นะคะ
เลยวันนี้
มาเป็นแบบหม้อหม้อไฟแบบนี้เลย
อือ
อืม
แค่คนสวยรีวิวก็กินขาดแล้วค่ะ อือตายแล้ว
เหลือแต่ข้อแล้วค่ะเพราะว่าตีนอยู่นี่หมดแล้ว
หน้าตาอย่างนี้นะคะทานอาหารอีสานนะใช่เนี่ย ไม่ใช่กินอาหารฝรั่งนี่ถึงสวยอ่ะโอ้ย
อืม
อร่อยมาก
อะไรจ๊ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
หอมมาก
อืม
เจ้าของ เจ้าของ confirm เลยนะไฮไลท์หอมอร่อยชัวร์
อืม อืม
อร่อย
แวะผ่านมายังไงคะจะมาจะมาร้านนี้มา
คน คนคน ค่ะไม่
มามายัง
มาร้านนี้
ถึงมา
ไงดี
เลย
ได้
ชื่อร้านอะไรชัด
ชื่อร้านส้มตำเนื้อทองค่ะ
ๆอุ้ยส้มตำเนื้อทองถ้า
ลาบ
ถ้าเรามาจากชุมพรน่ะ
ลาบเบายาสู
เข้าเพชรบุรีแล้วเราจะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางไหนคะ
เมื่อกี้พี่กัด
ต้องมาจากชุมพรเมื่อกี้มาจากกรุงเทพ
เลี้ยว
เข้ามาตรงทางตลาด
เราต้องเลี้ยวซ้ายข้ามมาเลย
ตลาดท่ายาง
น่าเห็นไหม เข้ามาไม่ไกลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ไกล
ไม่ไกลเนาะอืม
ห้าสิบเมตร
ไม่ถึงห้าสิบแหมเกินห้าสิบอยู่แล้วประมาณกิโลนึงไหม
รู้สึกมันมีสนามกีฬาเลย
เข้ามาแล้วก็ร้านอยู่
โอ้ยนี่ยิ่งใหญ่
ร้านอยู่ข้างไหน
ข้างขวา
ร้านอยู่
ขวามือ
ขวามือ จะมาจากกรุงเทพก็อยู่ขวามือแต่ต้องเข้าอำเภอทางไปท่ายางไม่ไกลจากถนนใหญ่นะไม่ไกลจากถนนเพชรบุรี
ลอดใต้สะพาน
มาไม่ไกลประมาณหนึ่งกิโลเศษๆนะ ประมาณนั้นนะครับ
เห็นไหมมุสาบองคนใต้เลย
นี่แซบหลายแซบแห้งโอ
มึง้
ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอู้ย
บองคนใต้
เยี่ยม